ข่าวดีล่าสุดประกันสังคมให้ 15,000 บาทม33 ม39 ม40 กลุ่มนี้ดูเลยมีคุณไหม ล่าสุดนะครับทางประกันสังคมได้มีการบอกทางแฟนเพจ Facebook ของทางประกันสังคมนะครับรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับโดยรายละเอียดจากประกันสังคมก็บอกว่า โควิดเนี่ยชนิดไหนก็ไม่หวั่นไหวนะประกันสังคมเนี่ยจะจ่ายชดเชยทุกกรณีนะครับ กลุ่มที่ผมจะบอกก็คือกลุ่มที่คุณอยู่ในม33 ม39 ม40นะครับที่จ่ายชดเชยทุกกรณี โดยม33เนี่ยถ้าลาป่วยจะรับค่าจ้าง30วันแรกจากนายจ้างหยุดรักษาตัวเกิน30วันสามารถเบิกกรณีขาดรายได้จากประกันสังคมได้นับตั้งแต่วันที่31ของการลาป่วยนะครับยื่นแบบขอรับประโยชน์ได้สปส 2-01 นะครับม39เนี่ยรับเงินทดแทนนะครับขาดรายได้ร้อยละ50คิดจากฐานอัตรานำส่งเงินสมทบ 4,800 บาทครั้งละไม่เกิน90วันปีละไม่เกิน180วัน ยื่นคำขอแบบรับประโยชน์ได้สปส 2/1 เหมือนกันม40ครับรับเงินชดเชยการขาดรายได้ ตามทางเลือกครับ1 2 3ต้องนำเงินสมทบนะครับ3เดือนภายในระยะเวลา4เดือนก่อนเดือนที่ประสบอันตรายและเจ็บป่วยนะครับรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวมาเพิ่มเติมอีกนะครับมาดูกัน โควิดสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆตอนนี้ครับประกันสังคมเนี่ยก็บอกว่า จะมีการจ่ายชดเชยให้ทุกมาตรา แบบรายละเอียดแบบเจาะลึกเลยนะครับเรามาดูกันครับว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเหล่านี้หรือเปล่าม33นะครับกรณีที่เกิดว่าคุณลาป่วยนะครับรับค่าจ้าง30วันแรกจากนายจ้างครับถ้าคุณหยุดรักษาตัวเกิน30วันสามารถเบิกสิทธิประโยชน์กรณีขาดรายได้จากประกันสังคมนับตั้งแต่วันที่31ของการลาป่วย โดยได้รับเงินทดแทนร้อยละ50ของค่าจ้างจริงแต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะครับโดยได้รับครั้งละไม่เกิน90วันปีละไม่เกิน180วันเว้นแต่โรคเรื้อรังไม่เกิน365วันนะครับ พอคุณจะได้ตามส่วนนี้เลยนะฮะ ต่อมาครับม39เนี่ยรับเงินทดแทนการขาดรายได้ร้อยละ50โดยคิดจากฐานอัตราเงินสมทบ 4,800 บาทครั้งละไม่เกิน90วันปีละไม่เกิน180วันเว้นแต่โรคเรื้อรังไม่เกิน365วันนะครับ แล้วก็ม33 39นะครับจะพิจารณาจากเอกสารหลักฐานและใบรับรองแพทย์และผู้ประกันตนเนี่ยต้องนำเงินสมทบนะครับต้องส่งเงินสมทบ3เดือนภายในเวลา15เดือนก่อนรับบริการทางการแพทย์ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะฮะแล้วก็ม40รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามทางเลือก1 2 3พิจารณาจากเอกสารหลักฐานและใบรับรองแพทย์นะครับและมีการนำส่งเงินสมทบ3เดือนภายในระยะเวลา4เดือนก่อนเดือนที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับ โดยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณสามารถ โทรนะฮะผมแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่าข้อมูลเพิ่มเติมคุณโทรนะฮะโทรนี่เลย สอบถามครับรายละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วนนะฮะประกันสังคมนะฮะโทรไปได้เลยครับ 1506 นะครับ www.so.go.th นะครับอันนี้คือเรื่องล่าสุดครับที่นำมาฝากกันนะอย่าลืมนะคุณอยู่ม33 3940 กลุ่มดังกล่าวนี้เวลาคุณไปใช้ก็โทร 1506 ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเฉพาะบุคคลได้ครับนี่คือเอาข่าวล่าสุดมาฝากถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ผมจะรีบนำมาฝากทุกท่านก่อนใครวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ